เจอกันอีกแล้วครับกับเมนูปลาทอด ปลาทรายทอด มีตะหลิวเราต่อนะครับ สูตรพิเศษนี่ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร <laughs> ยาวเป็นเมตรครับ น้ำมันกระเด็นครับ ก็เลยแก้ไขวิธีแบบนี้เลย ทอดปลา เข้าใกล้ไม่ได้ปลาทอดรู้ๆกันอยู่ พอใกล้จะสุกแล้วมันชอบกระเด็น ปลาเหลืองทอดกรอบครับ สดๆจากทะเล คนตกของเรา คนตกของเรา ทำไหมทำไปต้มอีกไหม ต้มซดน้ำอีกไหม ปลาทรายครับ ปลาเหลืองก็มี ใกล้แล้วครับใกล้ได้ที่แล้ว ส่วนทอด น่ากินน่ากิน ข้าวสวยเรา จะมีเมนูต้มยำเครื่องต้มยำ ทอด ทอดเหลืองๆนะครับ อร่อยแน่นอน บอกได้เลย
กลิ่นปลาหอมยั่วมาก
เอาไหมต้มไหม ต้ม
ได้ครับ
ฮะ เอายังไง
ให้ญี่ปุ่นเขาต้มน้ำ
มุมจานเลยครับ น่ากินน่ากิน